อาหารวันนี้นะคะ อุ่นร้อนๆนะคะ ทุกคนพะโล้กับข้าวต้มนะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะ โอเค
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันที่ 14 ในการกักตัวนะคะ เป็นวันสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็มาทานข้าวต้มด้วยกันเช่นเคย นี่ค่ะ ไข่ต้ม ที่จริงแล้วอ่ะต้องอยู่อีกหนึ่งคืนนะทุกคน คือคืนวันเสาร์นะคะ แล้วก็จบที่วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเราอยู่ครบ 14 วันแล้วเนี่ย เราสามารถขอทางโรงแรมกับคุณหมอออกได้ เพราะว่าที่แพ็กเกจเราจองมาคือ 15 คืนนะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรเราเสียไปวันหนึ่งดีกว่าที่เราจะมาต้องอยู่ในนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ทุกคนเนาะพรุ่งนี้ก็จะมีอาหารเช้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่านี่จะเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะคะ แล้วก็วันนี้มาทานข้าวต้มด้วยกันอีกนะคะ ทุกคนมีข้าวต้มแล้วก็ไข่พะโล้วันนี้ทานไข่หนึ่งสองสามใบเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทานสายเหมือนเดิมนะคะ ก็เต้นไปเต้นมานะคะ ทุกคนออกกำลังกายนะ <laughs> ทำกิจกรรมของเราจะได้ไม่เครียดนะคะ ว่างก็ดู YouTube ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ นอนนี่ก็นอน นอนหัวค่ำนะเมื่อคืนเนี่ยนอนหัวค่ำมาก แล้วก็ตื่นมาเที่ยงคืนนะคะ ทุกคนคุณสามีนะ คุณลุงก็ส่งข้อความมา ปรากฏว่าฝนก็ตื่นนะคะ พอส่งข้อความมาทีนี้ก็ตื่นเลยก็ดื่มชาน้ำขิงอะไรต่างๆ เสร็จแล้วก็ตื่นยาวเลยนะคะ ทุกคนไม่หลับอีกเลยนะ เพราะว่าเหมือนเรานอนอิ่มแล้วเหมือนเวลามันก็ยังเป็นของเยอรมันอยู่นะคะ ทุกคนมาถึงนี่แล้วพอเที่ยงคืนของที่เนี่ย ที่นู่นจะเป็นหัวค่ำใช่ไหมคะ ธรรมดาก็คือจะทานอาหารทานอะไรนิดหน่อย แล้วก็ดู YouTube ดูอะไรดูยาวแล้วก็นอนประมาณ4-5 ทุ่มหรือ6 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเคยค่ะ ทุกคนพอมาอยู่นี่ พอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย มันก็จะตาแจ้งเลยทุกคนไม่ง่วงเลยค่ะ เนี่ย มาทานด้วยกันค่ะทุกคนข้าวต้ม วันนี้ข้าวต้มอะไรเอ่ยข้าวต้มหมูหรือข้าวต้มไก่เนี่ยแหละทุกคนมา เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ วันนี้ว่างก็จะเข้ากลับไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาอยู่ทานข้าวด้วยกันจนครบ 14 วันนะคะ ทุกคนโอ้โหไม่งั้นอ่ะเหงามากเลยนะคะ เนี่ยอยู่ได้เพราะว่ามีเพื่อนใน YouTube แล้วก็ TikTok บ้าง แล้วก็ Facebook บ้างนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลย มาทานด้วยกันค่ะ ก็ต้มไก่นะคะวันเนี้ย ทานข้าวต้มที่นี่อร่อยทุกเช้าเลยนะคะ มาค่ะ ต้องยกอย่างนี้ทุกคนเพราะว่ามันเล็กนะถ้วยมันลื่นด้วยนะเป็นพลาสติก ข้าวต้มไข่ข้าวต้มไก่ทุกคน อาหารที่นี่อิ่มทุกมื้อนะคะเลือกทานได้ตามสบายเลย มาทานด้วยกันค่ะทุกคน หิวเนี่ยทานไม่พูดไม่จาเลยนะทุกคนเพราะข้าวต้มไม่ต้องเคี้ยวเนาะ วันนี้ก็จะเริ่ม แพ็คกระเป๋าแล้วนะคะเก็บกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อย พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องฉุกละหุกนะคะทุกคน สัมภาระเยอะมากมายนะคะ 2-3 กระเป๋าเป้อีกโอ้โห วันนี้คือเสื้อผ้าเนี่ยเอาไว้ที่เยอรมันเยอะเพราะว่าจะกลับไปอีกนะคะทุกคน คอยดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะอาจจะกลับไปช่วงหิมะตกนะคะ อร่อยมาก กินแบบไม่ต้องเคี้ยวเนี่ยทุกคนสบายท้องมากเลยไม่แน่นท้อง ทุกคนแซ่บมาก ชิมพะโล้นิดนึง พะโล้โอ้มีเต้าหู้แล้วไข่นะคะทุกคน พะโล้เนี่ยมีเต้าหู้นี่ของโปรดเลยนะคะ ชอบทานพะโล้มีเต้าหู้ มาทุกคน ฝีมือดีมาก ทุกคน มีช็อกโกร้อนนะ ช็อกโกแลตร้อน ครัวซองนะคะ มีโยเกิร์ตนะ โยเกิร์ตสดที่นี่ทำเองนะคะ แล้วก็มีนม มีน้ำดื่มให้ นี่น้ำผึ้ง นี่อันนี้ขนมสแน็คนะคะ เป็นโกโก้ครันช์ไว้ทานเล่นๆกับนมนะทุกคน โอเคนะคะ มาดูอาหารเช้าของวันพรุ่งนี้ไปเลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปเดียวกันไปเลยนะคะ ทุกคน วันนี้สั่งอะไรไปบ้างนะคะสำหรับพรุ่งนี้เช้ามื้อสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะว่าสั่งไปแล้วเดี๋ยว เพราะว่ามื้อกลางวันนี่ไม่ได้รับนะคะ จะเพื่อนมารับแล้วก็จะไปทานข้าวกันนะคะ ทุกคน โอเค พรุ่งนี้เช้านะคะ ก็เลือกไข่ต้มเหมือนเดิมนะคะ อาหารเช้านะคะ แพนเค้กนะคะ อิ่มมากทุกคน น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็โกโก้ครันช์แบบนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ข้าวต้มกุ้งนะคะ ต้มเลือดหมู แล้วก็โยเกิร์ตแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนแบบนี้ มื้อเช้าก็จะอิ่มแล้วก็อยู่ท้อง แล้วก็จะเช็คเอาท์ประมาณ 11 โมงนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเตรียมตัวให้เสร็จก่อนนั้นนะคะ แล้วเราก็จะไปสนุกกันที่บ้าน ทำเมนูแซ่บๆกันนะคะ ทุกคน โอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวรอทานอาหารกลางวันด้วยกันนะ วันสุดท้ายวันนี้ โอเค พบกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ